คือด้วยความที่เราเป็นหนี้เจ๊ก็คิดว่าตอนนั้นน่ะเจ๊อยากจะมีรายได้วันละ 1,000 กับ 500 เพื่อที่จะใช้หนี้เขาแล้วเจ๊จะทำอะไรถ้าเจ๊จะไปทำงานเจ๊ก็คงไม่พอใช้หนี้มันก็เหลืออยู่ทางเดียวคือต้องขายของเจ๊มีความรู้สึกเลยว่าเจ๊ทำได้
DNATalk บุคคลต้นแบบวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปบุกหมูทอดเจ๊จง เพราะทุกความสำเร็จย่อมมีที่มาและแรงบันดาลใจค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ๊จงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ขอสั่งหมูทอดหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะสบายมาก
ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเจ๊จงหมูทอดเนี่ยยืนหนึ่งมากเกี่ยวกับเรื่องของหมูทอด
จริงเหรอคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยขออนุญาตย้อนไปไกลนิดนึงนะคะ ว่าจุดเริ่มต้นของเจ๊จงหมูทอดเริ่มได้ยังไงคะ
ก็เกือบ20 ปีแล้วนะคะครูดีตอนนั้นน่ะคือด้วยความที่เราเป็นหนี้เกิดจากการที่เราเห็นเพื่อนๆน่ะไปแบบกู้หนี้ยืมสินเขาแล้วแบบดอกแพงเนาะเจ๊ก็ชวนมาเล่นแชร์กัน ทุกคนจะเล่นกี่มือก็แล้วแต่ ให้เปียวหมดเลยพูดแค่คำเดียวเองอะอย่าทำนะเสร็จปุ๊บคนนี้ก็หนีไปคนนี้ฆ่าตัวตายคนนี้ก็ไปคนนี้ก็ไปเหลือเจ๊ตายคือตอนนั้นน่ะมันก็เรียกว่าแทบจะตายแล้วแหละไม่มีจะกินเลยอะ แม้กระทั่ง จะหาข้าวให้ลูกกินเนี่ยต้องไปเซ็นข้าวกล่องเขามาให้ลูกกินหรือไม่ก็ไปเก็บเงินที่ เมื่อก่อนที่เราไปวัดเวลาทำบุญจะมีแบงค์ที่มีทองติดอย่างเงี้ยเอามีดมาขูดขูดขูดแล้วก็ให้ลูกอะไปซื้อข้าวกินอะไรแบบนี้
คราวนี้
ค่ะ
พอเราคิดว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่รอดแน่นอน
คือตอนนั้นใช่ไหมคะพอเสร็จปุ๊บเจ๊ก็บอกกับทุกคนเลยบอกว่าเจ๊ขอหยุดเจ๊ขอหยุดแค่นี้ก่อนด้วยความที่มันไม่เหลือแล้วเงินในมือแม้แต่บาทหนึ่งยังไม่มีแต่เจ๊ไม่หนีเจ๊ขอตั้งหลักก่อนว่าเจ๊จะทำยังไงใช่ไหมคะ แล้วเนี้ยเจ๊ก็มาคิดว่าเจ๊ขอกลับมาอยู่บ้านเก่าตรงนี้ ไม่ได้มาอยู่คือมาหากินนะคะมาขายของเจ๊ก็คิดว่าตอนนั้นน่ะเจ๊อยากจะมีรายได้วันละ1,000 1,000 กับ 500เพื่อที่จะใช้หนี้เขา แล้วเจ๊ก็คิดว่าแล้วเจ๊จะทำอะไรวะด้วยความที่เจ๊ความรู้น้อยจบแค่ศึกษาผู้ใหญ่ภาคค่ำวัดคลองเตยในใช่ป่ะคะถ้าเจ๊จะไปทำงานเจ๊ก็คงไม่พอใช้หนี้จะไปทำงานเมืองนอกใจหนึ่งอ่ะเจ๊รู้เลยว่าเจ๊ไปไม่ได้เจ๊ต้องคิดถึงลูกแน่ใจต้องขาดแน่ๆมันก็เหลืออยู่ทางเดียวคือต้องขายของแล้วขายของของเจ๊เจ๊จะทำไงในเมื่อเจ๊ไม่มีเงินเลย
อืม
เจ๊ก็ต้องไปกู้เขาเอามาลงทุนชามไอ้กระทะตะหลิวอะไรพวกนี้เจ๊ไม่มีเลย เจ๊ก็อาศัยยืมบ้านนี้ยืมบ้านนี้เพื่อที่จะทำให้เจ๊ได้ตั้งหลักขายก่อนพอเจ๊ขายได้ปุ๊บแล้วเจ๊ค่อยๆทยอยซื้อไอ้นู่นซื้อไอ้นี่เพิ่มเข้ามาอะไรแบบนี้ค่ะ แรกๆบอกเลยว่าไม่ได้ขายดี ขายไปนอนรอลูกค้าไปเมาไปด้วยคือมันเครียดอะเครียดแบบที่ว่า ความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมความทุกข์อะมันเกาะอยู่ข้างเตียงทำไมความทุกข์เนี่ยมันไม่ยอมหนีหายไปจากเรา
แล้วทำยังไงให้ทุกข์มันหายไปอะคะ
มันมีอยู่วันหนึ่งเจ๊จำได้ว่าเจ๊เมาแล้วกลับบ้านแล้วเจ๊ก็เห็นลูกสาวเจ๊นอนอยู่ข้างเตียง แล้วเจ๊ก็คิดว่าถ้าเราอะยังทำตัวแบบนี้แล้วเราอะจะเป็นแบบอย่างให้ลูกได้ยังไง
อืม
แค่นั้นเองอะ
มันคือตื่นเลยอะวันนั้นอะคือหายคือส่างเลยทันที
ใช่ ใช่ ใช่คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรายังทำตัวแบบนี้เราจะเป็นแบบอย่างให้ลูกได้ยังไงแล้วเราอีกหลายๆคนอ่ะจะพึ่งเราได้ยังไงเรายังมีลูกมีพ่อมีแม่ซึ่งตอนนั้นแม่ก็หนีหนี้ไปด้วยเป็นหนี้อะไรแบบนี้
จุดไหนที่เราเริ่มทำตามเป้าได้เพราะว่าเป้าของเราที่วางไว้ตอนแรกคือวันละ 1,000 ถึง 1,500 บาทเพื่อที่จะได้เลี้ยงลูกได้
ใช่ คืออย่างนี้ค่ะแรกๆอ่ะมันขายอ่ะมันก็ยังไม่พอใช้หนี้เพราะว่าพอขายไปตกเย็นมีแต่คนมาทวงหนี้เจ๊ก็ใครมาก็ให้คนละ100 200 150อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปจนวันหนึ่งมีคนขับแท็กซี่อ่ะบอกเจ๊บอกว่าเจ๊ถ้าขายอย่างนี้นะวันต้องตายแน่นอนเลยเพราะทำอยู่คนเดียวทำทุกอย่าง เขาก็บอกให้เจ๊หันมาขายข้าวแกงบุฟเฟ่ หลังจากการขายอาหารตามสั่งแล้วทำยังไงในเมื่อเจ๊ ทำข้าวแกงไม่เป็นใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าให้เจ๊ไปดูสิที่เขาขายกันยังไงพอเจ๊ไปเห็นปุ๊บ เจ๊มีความรู้สึกเลยว่าเจ๊ทำได้ แล้วเจ๊ก็กลับมาเจ๊ขึ้นไปบนโลตัสนะไปดูที่ C1 อะค่ะไปอ่านหนังสือวิธีการทำอาหารว่าเขาทำกันยังไงแล้วจริงๆอะเป็นคนชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วเจ๊ก็ไปยืมถาดเพื่อนเจ๊ถาดมาเพื่อที่จะใส่อาหารเพราะเจ๊ไม่มีเงินซื้อตอนนั้นใช่ไหมคะพอเจ๊เปลี่ยนปุ๊บลูกค้าเจ๊ที่จะมากินตามสั่งเขาก็งงอ้าวเจ๊ทำไมวันนี้ไม่มีตามสั่งเจ๊บอกว่าวันนี้เจ๊ขายข้าวแกงบุฟเฟ่นะ กินได้เลยอิ่มละ20 บาทกินเท่าไหร่ก็ได้ใส่กล่องกลับบ้านก็ได้เจ๊ก็ขายดี ขายดีเท่านี้มันก็ยังไม่พอใช้หนี้
อืม
อันนี้เวลาขายเสร็จบ่ายโมงกลับบ้านกว่าจะนอน2 ทุ่มเจ๊ก็คิดด่าตัวเองอะว่ามันไม่ใช่อะ คือด้วยความที่เราเป็นหนี้ตอนนั้นก็เกือบล้านเนาะแล้วเรามาทิ้งเวลาไปวันหนึ่ง7-8 ชั่วโมงมันไม่ใช่แล้วแล้วเราก็มาคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำอะไรดีแล้วมันก็บังเอิญมากๆกับการที่เจ๊ไปซื้อไอ้ข้าวหมูทอดเนี่ยมาให้ลูกกินพอเจ๊เปิดออกมาปุ๊บแค่นั้นเองอ่ะเจ๊บอกลูกเลยบอกว่าน้องแต้วคอยดูนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะขายอีข้าวหมูทอดเนี่ยต่อจากการขายข้าวแกงบุฟเฟ่ พออีกวันหนึ่งปุ๊บเจ๊ไปตลาดซื้อของใช่ไหมแล้วเจ๊ก็ซื้อหมูมารอเลย8 โลวันแรกเจ๊จำได้เจ๊ขาย8 โลพอเจ๊ขายข้าวแกงเสร็จเจ๊ก็ปาดถาดปาดอะไรเก็บเจ๊ก็เอาเซตหมูทอดขึ้นมาตั้งแล้วคือทำเองทุกอย่างเลยหมักหมูทอดหมูหุงข้าวสับหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผลปรากฏว่ากระแสตอบรับมันดีมาก
อืม
แต่ตอนที่เจ๊เริ่มขายอ่ะเจ๊ขายแบบ ที่เขาขายคือเป็นเหมือนหมูเอาไปทอดในกระทะเหมือนอบอย่างเงี้ยค่ะแล้วเจ๊เป็นคนที่ชอบคิดไงเจ๊เอ๊ะทำไมเจ๊ต้องทำอย่างเขาวะ ทำไมเจ๊ไม่ลองทำอย่างนี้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 1 2 3พอเจ๊คิดเจ๊ก็ไปคุยกับคนขายหมูที่ตลาดเจ๊ก็บอกว่าเฮ้ยเอ๊ะสามชั้นมันชิ้นยาวมันจะยาวประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะหั่นครึ่งให้ได้ป่ะเพราะว่ากระทะใบเล็กตอนนั้นหั่นจากเนื้อหมูมาเป็นหมูสามชั้นแล้วแล้วเจ๊ก็มาลองหมัก ก็อยากใส่อะไรเจ๊ก็ใส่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 ลงมาแล้วก็เอามาชุบแป้งแล้วก็ทอดผลปรากฏว่าขายดีมาก
อืม
ขายดีแบบว่าเจ๊ไม่รู้เลยว่าใครอะมาก่อนมาหลังก็เลยบอกว่าให้เข้าแถวพี่คะต่อแถวให้เจ๊ได้ไหมเพราะว่า
จะได้รู้ว่าใครมาก่อนมาหลัง
เรานี่ความโชคดีคืออยู่ริมถนนรถผ่านไปผ่านมาก็เอ้ยมันขายอะไรวะ
อุ้ยทำไมต่อแถว
ใช
อ๋อ
่ มันก็เลยเกิดเป็นกระแสขึ้นมา
เจนี่เจ๋งมากเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมบางร้านอ่ะร้านที่เปิดใหม่ๆเขาต้องจ้างคนมาต่อแถวแต่ของเจนี่ไม่ต้องจ้างค่ะมาถึงทุกคนก็คือต่อแถวเลย
อื ม ใช่ใช่
แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็เลยทำให้ปากต่อปาก
ใช่
แล้วก็เลยกลายเป็นร้านหมูทอดเจ๊จง
หมูทอดเจจงใช่ค่ะ
ค่ะนี่ลูกค้าเริ่มมาแล้วต้องไปทำอะไรก่อนไหมคะเนี่ย
ไม่ทำแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอพาไปดูได้ไหมจุดเริ่มต้นอยู่เสาไฟฟ้าไหนโอเคค่ะพักสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าจะพาไปดูค่ะว่าเสาไฟฟ้าต้นไหนที่ตอนแรกเจ๊จงเนี่ยตั้งร้านขายหมูทอดอยู่สักครู่เดียวค่ะ
ได้ ได้ค่ะ <laughs>
ไหนพาไปดูสิคะ
ได้ได้ จะห่างจากตรงนี้ประมาณเสาไฟฟ้ากว่าๆ
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะคือขายดีมากแล้วพอครบปีปุ๊บเขาก็ไล่เจ๊ออกมา
อ้าว
แล้วเขาตัวเขาเองก็ขาย แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ต้องเลิกขายให้คนมาเช่าขาย นะเนี่ยค่ะเราก็จะอยู่ในนี้แล้วก็ร้านจะอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เลยเหรอ
เมื่อก่อน ใช่เนี่ยค่ะจะเป็นรถเข็นแล้วก็ใช้ผ้าใบขึงเอาแล้วเจ๊ก็จะยืนจับเวลาฝนตกไม่ให้มันปลิว
โอ้ แน่ตรงเนี้ยนะแล้วคนก็ต่อแถวไปทางนู้น
ใช่ ทั้งสองฝั่งเลย
ต่อแถวทั้งฝั่งนี้และฝั่งนู้น
บางทีก็ฝั่งนี้บางทีก็ไปฝั่งนี้ใช่
โอ้โห
<laughs>
จุดเริ่มต้นของเจ๊จงหมูทอด
ใช่ ตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เลย
ง่ายๆแค่นี้เลยตรงนี้เลย
พออยู่ตรงนั้นได้1 ปีเจ้าของเขาก็อยากจะขายเองใช่ไหมคะเขาก็ไล่เจ๊เจ๊ก็เลยมาซื้อตรงนี้
อ๋อนี่ซื้อเลยเหรอคะ
ซึ่งตอนนั้น ใช่ค่ะแต่เป็นที่ของท่าเรือ
อืม
เจ๊ก็มาซื้อแต่ตอนนั้นเงินยังไม่พอใช่ไหมคะก็มาสร้างได้แบบ ชั้นเดียวอยู่ด้วยแล้วก็ขายของด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ค่อยๆขยายขึ้นมาเป็น2 ชั้นขยายไปซื้ออีกข้างหนึ่งอะไรแบบ เดี๋ยวเราจะพาพิธีกรคนสวยไปเที่ยว ข้างบนบ้านเจนะคะ
คฤหาสน์เจ๊จง
ซึ่งมันก็จะแอบรกหน่อยๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็
ไม่เป็นไรค่ะ
เราก็จะเจอน้องหมาที่ชื่อแฮปปี้กับมีตังด้วยนะคะซึ
แฮปปี้มีตังเหรอคะ
่งเฝ้าอยู่ข้างบนนะคะ
ไม่ให้เห็น password
<laughs> โอเค นี่ค่ะ มันก็อาจจะดูแบบ แคบๆเล็กๆแต่ว่ามันเจ๊นั่งได้เลยเจ๊ว่ามันอยู่แล้วมันมีความสุขดีอะค่ะอันนี้เจ๊ก็ซื้อจากท่าเรือซื้อแล้วก็มาทำเองทั้งหมด
จริงๆเห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ย มีบ้านอีกหลังหนึ่งแล้ว
จริงๆอะเจ๊มีหลายหลังมากตอนนั้นคืออยากจะบอกว่าเมื่อก่อนอะคือราคาหมูว่ามันไม่ได้แพง พอมันไม่ได้แพงแล้วเราก็ขายมันก็พอมีเหลือใช่ไหมคะเจ๊ก็ทยอยไปซื้อบ้านด้วยความที่มันเหมือนมีปมอะเราไม่มีบ้านอยู่เลยตอนนั้นอะ
แต่เห็นบอกว่าพอโควิด ชีวิตเปลี่ยน
<laughs> คือตอนช่วงที่เจ๊เป็นโควิดอะค่ะอันนี้เจ๊รู้เลยว่า คนเราอะมันต้องมีเงินสดอยู่ในมือเจ๊ก็เลยตอนช่วงที่เจ๊กักตัวอยู่อะเจ๊ก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าเอ้ยเราเอาบ้านไปจำนองดีกว่าเพื่อที่จะเอาเงินสดมาถือไว้ในมือ เพื่อที่ว่าเราเกิดอะไรขึ้นมามันเราจะได้มีเงินสำรอง
แปลว่าก่อนหน้านี้เราเคลียร์หนี้ตัวเองหมดแล้วแต่พอ่เจอโควิดเนี่ย
ใช
เราก็ต้องกลับมาเป็นหนี้ใหม่
แล้วเชื่อไหมว่าวัน เจ๊ปิดร้านไป27วันใช่ไหมแล้ววันแรกที่เปิดมา ขายได้ประมาณ 20% คือลูกน้องตกใจกันหมดเลยอะว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ใช่แต่ส่วนหนึ่งมันอาจจะที่ว่าเราปิดไปนานแล้วเราไม่ได้บอกเขาว่าเราเปิด
ลูกค้าหายไปไหนหมด แล้วตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ถือว่าขายดีขายดีมากเลยแล้วขายดีทุกสาขาเลยอะค่ะก็ต้องขอบคุณลูกค้านะคะขอบคุณลูกค้ามากๆเลยที่แบบ ยังรักในหมูทอดเจ๊จงยังอะไรแบบนี้ค่ะ
เชื่อว่าตอนนี้ค่ะต้องมีคุณผู้ชมหลายคนที่เจอเหมือนกันคือเจอพิษโควิด เจ๊ถือว่าเป็นคนต้นแบบนะที่สามารถผ่าน วิกฤตโควิดมาได้เจ๊ให้กำลังใจคนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์นี้หน่อยได้ไหมคะ
คือเจ๊อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วสุดท้ายอ่ะคือทุกคนอ่ะมันต้องสู้ใช่ไหมคะถ้าเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ เขาก็บอกว่าห้ามท้อห้ามเหนื่อยห้ามบอกว่าเราทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยเราต้องหันมามองว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยถ้าสมมติว่ารายได้อะเราได้เราลดน้อยลงอ่ะเราลองมาดูซิว่า เราสามารถจะตัดรายจ่ายตรงไหนของเราได้บ้างใช่ไหมคะเราก็เลยไม่อยากให้ทุกคนต้องมานั่งแบบหมดกำลังใจหรือท้อลุกขึ้นมาทำเชื่อเจ๊เถอะค่ะว่า ถ้าเราทำเราขยันนะมันไม่มีคำว่าอดตายทุกวันนี้เจ๊ยังต้องลงไป เห็นเจ๊อย่างเงี้ยเจ๊ลงไปนั่งสับปลาทอดตั้งแต่ตี 3เลยนะเจ๊อยากให้มองว่าขนาดเจ๊ยังต้องทำเองเลยไงคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าท้อค่ะลุกขึ้นมาทำ
ย้อนไปเลยนะวันที่เราเห็นลูกนอนอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำตัวให้ดีเพื่อให้เป็นต้นแบบให้ลูกให้ได้เนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยลูกเรียนจบรับปริญญาทุกคนมีความสุขไหมคะ
นี่ค่ะ คือเจ๊ก็ไม่คิดไม่ฝันนะคะในตระกูลเจ๊มันไม่มีใครได้เรียนจบแล้ววันที่น้องแต้วเนี่ย ไปเข้าโรงเรียนใช่ไหมเป็นวันที่เจ๊ไม่มีตังค์เลย แล้วเขาเนี่ยเป็นเด็กที่ ได้รางวัลเป็นเด็กดีเด่นในเขตคลองเตยแล้วเราก็ได้ทุนเรียน
ภูมิใจไหมคะ พูดถึงลูกนิดนึงค่ะว่าภูมิใจในตัวลูกแต่ละคนยังไงบ้าง
คือใครว่าไงไม่รู้ว่าเจ๊ว่าลูกเจ๊มันน่ารักแล้วแหละคือเขาจะเป็นเด็กที่แบบว่าแม่สอนคือเขาจะฟังอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราว่างๆเขาก็จะมานั่งคุยกันแล้วเขาก็จะกลายเป็นเด็กที่คิดบวกได้
ทำไมเจ๊ถึง คือคนส่วนมากนะคะพอมีถึงระดับหนึ่งเนี่ยลูกขอก็จะให้แต่ของเจ๊เนี่ย
ให้ยืม
ให้ยืม ทำไมถึงเลือกที่จะให้ลูกยืมมากกว่าที่จะให้ไปเลย
คือ จริงๆอ่ะลูกเจ๊จะเป็นคนที่แบบอย่างนี้เลยนะเขาจะแบบยืมแล้วเดี๋ยวเขาขายได้เขาคืนหรืออย่างที่แม่มีที่ตรงไหนตรงไหนก็แล้วแต่ลูกบอกว่ามันเป็นมรดกของแม่นะไว้เวลาแม่แก่แม่ก็จะได้มีใช้วางแผนไว้นะว่าถ้าแก่ไปอ่ะอยากอยู่แบบห้องเล็กๆคนเดียวอะไรแบบนี้ค่ะไม่ต้องอะไรเยอะแล้วมีความรู้สึกว่าคือด้วยลูกอ่ะมีซ้ายมีขวาแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่กับการที่เราอ่ะจะต้องไป อยู่กับเขาแล้วบางทีอ่ะมันก็หนักใจคนที่ต้องอยู่ข้างๆเขาไงเจไม่น่าจะอยู่ได้อ่ะ สุดท้ายไม่น่าจะอยู่ได้แล้วก็คิดว่าก็จะทำอย่างเงี้ยไปจนตัวเองไม่มีปัญญาทำอะค่ะ
คิดว่าจะหยุดเมื่อไหร่คะ
ไม่คิดเลยคิดแค่ว่าถ้าเราไม่มีปัญญาทำคือไม่มีแรงแล้วก็ค่อยอยู่
แสดงว่าเรามองว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะเจาะหน้าต่างแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหั่นหมูถูกหรือเปล่าเนี่ย
ส่งกล้องเอา
เอ๊ะ ทอดยังไงทอดยังไงน้ำมันมันได้หรือยังอย่างเงี้ย
ถ้าทำเองได้อยากทำเองมากกว่าบางทีเจ๊อยู่ข้างล่างอะหมูทอดไม่ทันเจ๊ก็กระโดดไปช่วยเด็กทอดนะ
เด็กทอดกับเจ๊ทอดใครทอดอร่อยกว่ากัน
เห <laughs> มือนกันค่ะ <laughs> ใช
จริงเหรอ <laughs> มาตรฐานเราเดียวกัน อ่ะ
่
ขออนุญาตไปแอบดูข้างใน กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะ DNATalk บุคคลต้นแบบค่ะวันนี้นะคะเราก็ อยู่กับเจ๊แล้วมีความรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจที่จะสู้นะคะเพราะว่าบางคนก็จะ พอเจอปัญหาอะไรก็จะท้อแล้วก็ไม่สู้ต่อไปแต่เจ๊ก็คือเจออะไรก็สู้มาตลอดจากวันแรกของเจ๊จงหมูทอดจนถึงวันนี้เนี่ย กี่ปีแล้วคะ
เกือบ20แล้วค่ะพี่ต่ายเชื่อไหมว่าเจ๊เป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกแค่เพียงแค่ว่าณตอนนั้นน่ะเราอาจจะต้องหยุดสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยๆมานั่งแล้วนึกแล้วลองใช้สติดู ทุกปัญหาเนี่ยจากที่เป๊ผ่านมานะเจ๊ว่ามันมีทางออกทุกปัญหา แต่ในณเวลาที่มันกำลังเกิดล่ะเราอาจจะยังคิดไม่ออกหรือไม่ก็ลองหาคนคุยหาเพื่อนหาที่ปรึกษา ที่เราคิดว่าเราไว้ใจได้อะค่ะเจ๊ว่า รับรองได้มีทางออกทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับเราอย่าไปตัดสินใจอะไรที่กระทันหันที่ด่วนจนเกินไป
แล้วคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราครองใจเรียกว่าเป็นคนไทยทุกคน ที่รักแบบหมูทอดต้องเจ๊จงเท่านั้น
ไม่รู้ว่าคือเจ๊จะเป็นคนอย่างนี้นะอย่างเจ๊จะมีจุดยืนของเจ๊เลยว่าถูกดีแล้วก็ต้องมีน้ำใจด้วย บางทีก็ร้ายเหมือนกันนะไม่ใช่มีน้ำใจทุกคือบางทีสถานการณ์นะคะมันทำให้เราแบบต้องอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วคือเราก็ไม่อยากที่จะทำแบบนั้นคืออย่างลูกเจที่เปิดกันทั้งหมดตอนนี้12 สาขาแต่ละคนอ่ะเขาก็จะต้องตามแม่คือต้องถูกแล้วก็ต้องดีดีในที่นี้คือเราก็ต้องพยายามไม่ใช่ว่าทุกวันนี้ขายดีอยู่แล้วเราจะหยุดแค่นี้เจ๊ก็จะคอยดูอะไรที่มันดีกว่าที่เราเคยใช้อยู่เราก็จะ เอามันกลับมาเอามันมาใช้อะไรแบบนี้ค่ะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยค่ะเราเคยมีผักให้กิน
อืม
มีกล้วยให้กินใช่ไหมคะเท่านี้ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเราต้องหยุดเลยอ่ะเพราะก็จะมีแบบลูกค้าหลายๆคนที่ดื้อค่ะเวลาที่หยิบผักแล้วก็เอามือหยิบ
อืม
ใส่ถาดผักหั่นมาเป็นถาดผัก คนนี้มาหยิบอ่ะดุไปอีกคนนึงมาหยิบดุโอ้โหสุดท้ายเลยตัดปัญหาว่า
ไม่ต้อง
เลิกกินไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้หมดโควิดแล้วมีนั่งกินแล้วเราค่อยมาว่ากันใหม่
อ๋อตอนนี้ก็ยังไม่รับหน้าร้านใช่ไหมคะ
คือ ไม่ค่ะแล้วก็อย่างเรื่องข้าวเติมฟรีทุกวันนี้เราก็ยังให้ฟรีอยู่
เพราะฉะนั้นเคล็ดลับง่ายๆก็คือน่าจะเป็นที่ใจ
เจ๊ว่านะสองคำอะซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจเจ๊ว่าถ้าเราค้าขายเรามีสองคำเนี้ยเจ๊ว่าอยู่ได้แล้วอย่างล่าสุดเนี่ยค่ะหมูมันแพงเนาะเราก็ขึ้นไปเจ๊บอกว่าเดี๋ยวถ้ามันลงเดี๋ยวเจ๊ลงให้คราวนี้มันยังไม่ได้ลงไปจนถึงที่เราเคยรับมันลงมาหน่อยนึงใจก็อยู่ไม่ได้แล้วอ่ะลดให้เขาไปหน่อยนึงก่อนแล้วกันพอลดให้เขาไปหน่อยยังไม่ทันได้3 วันเลยมันขึ้นมาอีกแล้วเราก็ขึ้นไม่ได้เกรงใจลูกค้าแล้วพอตอนนั้นคือหมูมันลงมาหน่อยนึงน้ำมันลงมาหน่อยเราก็บอกลูกเลยอ่ะแม่ขอลงแล้วนะ คือถ้าแม่ทำใจไม่ได้กับการที่มันลงแล้วเรายังไม่ลงให้ลูกค้าถึงมันจะลงมาหน่อยเราก็ลงไปหน่อยนึงก็ได้ พอลงไปได้3 วันปุ๊บหมูปรับขึ้นน้ำมันปรับขึ้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรขาดทุนกำไรไปก่อนอะไรแบบนี้
ซื่อสัตย์จริงใจแล้วก็อดทนไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง
ใช่ใช่
ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะต้องบอกว่า ดีใจมากๆนะคะที่ได้มารู้จักกับเจ๊จงในมุมที่ลึกมากยิ่งขึ้น
ขอบคุณ
เชื่อว่าเราจะผ่านสถานการณ์ทุกอย่างไปได้ด้วยกันค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสัปดาห์หน้ามาติดตามกันใหม่นะคะ DNATalk บุคคลต้นแบบค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับทิชาในรายการ DNA Talk นะคะ เชื่อว่าช่วงนี้สาวๆ หลายๆ คนค่ะ คงต้องทำงานอยู่หน้าจอกันทั้งวัน แถมพักผ่อนน้อยอีกต่างหากนะคะ คราวนี้ปัญหาผิวหน้าก็ตามมาเนาะ ผิวเนี่ยดูหมองคล้ำไม่สดชื่นไม่สดใส ริ้วรอยก็ตามมาติดๆ เลยค่ะทำยังไงกันดี วันนี้ค่ะทิชาจะมีหนึ่งคนที่จะมาช่วยแนะนำวิธีการกอบกู้ผิวหน้าของเราให้กลับมาดูดีอีกครั้งนะคะ ต้อนรับพี่มิ้นเอ็มฟิลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห ต้องบอกก่อนเลยนะคะ วันนี้ใครที่มีปัญหาหน้าแก่
ค่ะ
หน้าเหี่ยว คุณผู้ชมต้องฟังทางนี้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ มิ้นมีนวัตกรรมหลักล้าน เป็นนวัตกรรมแห่งอนาคตเลย แต่ให้คุณสวยได้ในราคาหลักร้อยเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่านวัตกรรมตัวนี้เนี่ยนะคะ เป็นนวัตกรรมที่ดีมากๆเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวหน้าทุกคนเลย
ค่ะ อืม
ลองดูผิวหน้าพี่มิ้นก่อน เป็นรูปถ่ายค่ะคุณผู้ชมที่ถ่ายไว้เมื่อตอนปลายปีที่แล้วนี่เอง คุณผู้ชมลองเอากระจกลองมาส่องดูนะ
ค่ะ
มีปัญหาเหมือนมิ้นหรือเปล่ามันจะเริ่มมาจากปัญหาผิวแห้งก่อนค่ะพอมันแห้งเสร็จปุ๊บผิวมันก็จะเริ่มเหี่ยวแล้วมันก็จะเริ่มกร้าน
อ๋อ ค่ะ อืม
อย่าปล่อยให้หน้าแห้งนะคุณผู้ชม และสังเกตเลยริ้วรอยจะเห็นชัดมาก เส้นที่หน้าผาก หางตา ร่องแก้ม ร่องน้ำหมากกระเปาะแก้มเหนียงหย่อนคล้อยไปหมดเลย
อื
นี่คือการที่แบบปล่อยให้ผิวแห้ง
ม ค่ะ
เฮ้ยหน้าเราแย่ขนาดนี้ทำยังไงดี พี่มิ้นก็เลย search อินเทอร์เน็ตว่าอะไรที่จะทำให้เราสวยด่วนสวยเร็วได้ ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้คุณผู้ชมค่ะ เรียกว่า M-Fill ค่ะ M-Fill ตัวนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมแห่งอนาคตนำเข้ามาจากเกาหลี 100% เลย ทั้งกล่องทั้งแพ็กเกจทั้งหลอดนำเข้าจากเกาหลี
อ๋อ
100% และตัวนี้นะคะที่เกาหลีเนี่ยเขาจะมีแค่
ค่ะ
5 โรงงานที่ผลิตขึ้นมา ภายใต้นวัตกรรมของเขาชื่อว่า Micro Needle ค่ะ
ค่ะ
ไมโครนะคะก็คือเล็กๆ Needle ก็คือเข็ม เป็นนวัตกรรมเข็มที่ทำให้คุณสวยด่วนสวยเร็วได้วิธีการใช้งานง่ายมากนะคะ
อื ม ค่ะ
เปิดขวดมาแบบนี้นี่ทิชา เปิดแบบนี้ แล้วดันตูดแบบนี้ หรือดันก้นเขาแบบนี้เหมือนเข็มไหมคะ
อุ๊ยเหมือนเลยค่ะพี่มิ้น
เหมือนเข็มเนาะ และวิธีการใช้คุณผู้ชมค่ะกดขึ้นมาแค่นี้เองเท่ากับปริมาณผิวหน้าเรานะคะ
อ๋อ ค่ะ
และคุณผู้ชมค่ะนวัตกรรมตัวนี้จะทำงานทันทีเมื่อสัมผัสผิวมนุษย์เราเลย
อืม
นั่นคือเขาจะทำการสะกิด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 ผิวของเราเราจะรู้สึกทันทีว่าเขาทำงาน จะไปกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวของเรา
ค่ะ
สิ่งที่พี่มิ้นได้ไปครั้งแรกอ่ะคุณผู้ชม ทาโปะไปทั่วหน้า ปิดไฟแล้วก็นอนหลับไม่ได้คาดหวังอะไรเพราะหน้ามันแย่มากค่ะพอตื่นเช้ามาคุณผู้ชมอยากให้ดูผิวหน้านิดนึง
อืม ค่ะ
ผิวหน้า จากแห้งๆเหี่ยวๆโทรมๆอ่ะคุณผู้ชม ครั้งแรกที่เราใช้อ่ะเรารู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าเราแลดูฟูแลดูอิ่มแลดูเต็มจับหน้าเราแล้วเรารู้สึกเฮ้ยหน้าเรามันนิ่มขึ้น ใช้ต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆคุณผู้ชมคะสังเกตเลยว่าผิวอ่ะมันอิ่มฟูขึ้นฉ่ำน้ำขึ้น
ค่ะ
ริ้วรอยแลดูจางลง เห็นได้ชัดเลยว่ามันแลดูจางลงได้จริง คือเส้นที่หน้าผากหางตาร่องแก้มร่องน้ำหมาก รูขุมขนค่ะมันจะเรียบขึ้น ผิวจะเนียนขึ้นแล้วก็เป็น V shape มากขึ้น วันนี้จัดเซตนะคะ
ค่ะ
เป็นเซตที่มินใช้แล้วเห็นผลมาให้คุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
วันนี้ 29 สายแรกนะคะ คุณผู้ชมกดได้เลยค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 023058666 หรือ add ไลน์มาก็ได้ที่ @mfiltv
ค่ะ
นะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ มินจะให้โปรโมชั่น 29 สายแรก
อื
29 สายแรกค่ะน้องทิชาให้ไปเลย
ม
4 ขวดแบบนี้ใช้ไปเลย
ค่ะพี่มิ้น
4 เดือนแบบนี้เลยค่ะ 4 ขวดเนี่ยนะคะ ปกติแล้วถ้าคุณบินไปที่เกาหลีราคาจะอยู่ที่ประมาณ 5,160 บาทค่ะ แต่วันนี้ลดให้ก่อน 29 สายแรกนะคะ เหลือเพียง 2,990 บาทเท่านั้น
ลดไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะพี่มิ้น
ลดไปครึ่งหนึ่งยังไม่พอทำไมถึงให้ 29 สายเพราะว่าวันนี้
ค่ะ
29 สายที่กดทันที่หมายเลขโทรศัพท์ 023058666 หรือ @mfiltv นะคะ พี่มิ้นแถมเพิ่มทิชา มารายการทิชาครั้งแรก
พี่มิ้นอย่าบอกนะว่า1แถม1เลยเหรอคะ
1 แถม 1 คือ 1 กล่องแถม 1 กล่องและใน 1 กล่องมี 4 ขวดอ่ะเท่ากับว่าคุณได้
โอ้โฮ
4 ขวดแถมไปเลย 4 ขวดใช้ไปเลย 8 เดือนค่ะ
คุ้มมาก
คุ้มมาก ๆ คุณผู้ชมแต่ให้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ราคา 2,990 บาทเท่านั้นนะคะ ตกขวดละ 373 บาทเท่านั้น เดือนหนึ่งเราใช้ 373 บาท แลกกับผิวหน้าที่แลดูฟู แลดูอิ่ม แลดูฉ่ำ ผิวหน้าเรียบเนียน ผิวหน้ากระชับพี่มินว่าคุ้มนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้รู้สึกสายรันมากเลย สายรันเร็วมาก
29สายเต็มแล้วค่ะพี่มิ้นไม่ทันแล้วค่ะมีเพิ่มมาอีกหน่อยไหมคะพี่มิ้นขา
โอ้สายรันเร็วมาก ต้องบอกว่ารายการนี้คนดูเยอะมากขอบพระคุณมากๆนะคะตอนนี้โทรมาถ้าไม่ติดใจเย็นๆนะคะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวมินเพิ่มให้อีก 100 สายไปเลย
เยี่ยมเลยค่ะ
นะคะ ให้รายการน้องทิชานะคะ วันนี้ให้เพิ่มเยอะจริง
ค่ะ
ๆ 100 สายให้ 1 กล่องแถม 1 กล่องนะคะ เท่ากับคุณผู้ชมได้ 4 ขวดแถม 4 ขวดใช้ไปเลย
ค่ะ
8 ขวด 8 เดือนนะคะ ตกเดือนละ 373 บาทเท่านั้นนะคะ โทรมาได้ที่ 023058666 023058666 หรือ add ไลน์ก็ได้ที่ @mfiltv ใครกดทัน 100 สายสุดท้ายนี้นะคะคุณผู้ชม นอกจากจะจ่ายเพียง 2,990 บาทแล้ว ส่งฟรีให้ด้วยเก็บเงินปลายทางก็ได้
โอ้โฮ
จองสิทธิ์ก็ได้อยากจ่ายเงินเมื่อไหร่บอกเรา
ยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะแต่ว่า 100สายมันจะเยอะแต่ไม่เยอะนะคะเพราะว่าสายรันเร็วมากจริงๆเพราะฉะนั้นห้ามชะล่าใจเลยไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดสิ่งดีๆแบบนี้จะได้ทำให้ผิวหน้าของเรากลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่มินมากๆเลยนะคะที่มาช่วยแนะนำคุณผู้ชมของเรานะคะ
ค่ะ ไม่เยอะนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เอาเป็นว่ารายการ DNA Talk นะคะสัปดาห์หน้าจะไปพูดคุยกับบุคคลต้นแบบคนไหนติดตามกันได้ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วด้วยทิชาลาไปพร้อมกับพี่มิ้นเลยนะคะสวัสดีค่ะ